จ้า
เลยค่ะ
เอาใหม่บ่
กดใหม่ก็ได้
เอาใหม่
อยู่ข้างๆเฉยๆไม่ต้องเอาพี่ ไม่ต้องเอาพี่เด้อ
รักนะจุ๊บ
จะยิ้มค่ะมันมันติดร่องค่ะ
นั่นแหละ
เอานี้ให้ใหญ่ๆเลย
รัก เถ้าดาวทำปากนะก็ทำแพนเค้กนะเขาขายอยู่นะ
ให้ใหญ่ๆ เออรูปไหน นี่นะคะ
แล้วปาก เอาไม่มีเงินแถมมาเหรอ
เอา
เป็นอินเดียเหรอ
เฮ้ย
เออ
นี่
เออได้อยู่อันนี้ก็ได้นะ
นะคะ
ใจนะคะแดงอร่อย ใส่แดงไม่ได้หรอกแดงเหมือนกัน
เอาแดงเอาสีอื่นมาเนี่ยค่ะ
ทองเหรอ
อ่ะ เรามีธีมนะสำหรับคนแดง ธีมสำหรับคนแดง นวดรักนะคนดีเอาด้านนี้ไป
เฮ้ย
รักนะคนดี อ่ะคุณดาวต้องเอาสีเขียวแล้วนะคะยังโสดอยู่เลย
ว้าว
เดี๋ยวนะ ยังโสดอยู่เลย
ยังโสด
โสดทั้งหมดแต่ไม่โสด
อันนี้ เรา หันหน้ามาทางนี้นี่เนี่ยเดี๋ยวนะ ไปโรดไปกินไอติมทางนี้เหรอเนี่ย
บอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่มีติดมือออกมาตัว
เออ
กินข้าว
แล้ว
กินก่อน
คอก็เอานะคะเพราะว่า
ไม่พวกแม่ยังไม่ได้กินข้าว
เออกระดาษจะพาไปกินก่อนเรารักคอด้วยนะคะ
เอ็ม เค ด้วยสั
เออเรารักคอนะคะ แต่สีอื่นนะสีอื่นสีอื่น มีหลายสีนะคะของเรามีมีหลายธีมนะคะคุณชอบธีมไหน นะคะอันนี้ เนี่ย ใส่ ถ้ามีหมวกก็ใส่หมวกด้วยนะคะหมวกก็ติดค่ะ นี่ หมวกก็ติดนะคะเดี๋ยวนะ ติดหน้ากูก่อน
ใจให้จังไหนพี่ดาวใจ เลิศเลิศทางนี้เบ็ด
นี่ นี่นี่อย่างนี้เออ
ติดมือเออมือฉันเยอะแล้ว
ใส่อีกอะไรตัวเยอะกระซัง ลองดูสิ
สีแดง
อ่าพระดาวหันหลังมา เราต้องหันอย่างนี้
นี่อ่านว่ายังไง
ไอ รุ่น
you and me
ยูแอนมี
you and me นั่งได้ไหม ไม่คนถูกติดจะเป็น ง่าย
อ่า นี่ไว้ตรง
ไหนจ๊ะ
ไว้ตรงไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ดูแต่นะคะตรงไหนดี ตรงนี้เลยค่ะตรงกลาง
ตีไฟ
เด่นเลยค่ะน่ารักสุด
เห็นหน้าผากเลย
นี่นะมาป้าดาวนะผัก
ตามสบาย
ตามสบาย
เอ้ามีจมูกมีเสือด้วยติดใส่แว่นให้เป็นไง
นี่นะคะ เมืองเอ่อกรุงไทยก็แต่ว่าอะไรเวลาวาเลนไทน์เราต้องติดอะไรนะ
Love love
ใจ แม่กูติดใส่จมูกแม่งเลย นะเดี๋ยวเอาใส่คอ อาที่ออติด ของของนั้นเราตีต้องเอาสีอื่นเพราะว่ามันขึ้นไปสีนี้ จะพอดีเอาสีอื่นมาหน่อยค่ะสีแดงมาหน่อยค่ะ
กลับมายังไงบ้าง ลูกจะจำไม่ได้
จำไม่ได้
อะไรแบบว่า
สีนี้ก็สวยนะคะสีเหลือง ให้ให้นาทีก่อนสีเหลือง
อันนี้มัน นี่ตัดกันนะคะ
นี่สีนะคะอ่า
ถ้าสิตื่นเต้นแต่อยากไปรับแม่สาวเลยยายก็
ทำไมหนูไม่มีแต่ทำไมหนูไม่มี ทำไมหนูไม่มีบ้างเราไม่เน้นสวยนะคะวันนี้
มันเลอะเทอะค่ะ
เราเน้นลบ
อันนี้ไม่สวยต้องปิดใหม่
นะเอาคางได้ไหมคะป้าดาว
ตรงไฟเนี่ย
นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเป็นที่รักนะคะเป็นที่รักไม่ต้องไป ที่ต้องไปในวันนี้ไม่ให้คุณชายเห็นไฟ
ไฟ ไม่ใช่เห็นไฟ
ไอ้สีเขียวให้ป้าดาวก่อน
อันไฟสนี แว่นเสาก็หมด
มีมีหัวใจอันใหญ่ไหมหัวใจอันใหญ่ๆเออตัดอันใหญ่ๆมาหน่อยค่ะ
ใหญ่ใหญ่มีมีมี จัดเลยค่ะ
นี่
ใช่นี้เลยใช่อัน
ใส่ก่อน
เดียวกัน
เดียวกัน ใหญ่ค่ะ
เลิฟเนี่ยเลิฟเลิฟ
เลิฟไปเนี่ยเลิฟไปไหนวะแบบนี้ปะ
นี่ เลิฟก็คืออันนี้
เลิฟ
อันนี้คือบัฟฟาโล
เอาไม่ใช่นี่แหละ
แบบไหน
อ๋ออ๋อ
รักรักรักร
ป้าดาวเอานิ้วเอานิ้วชี้ออัก
ก
เอ่อก่อนคุณจะซักผ้าคุณก็ช่วยแกะออกด้วยนะคะทุกคนเอาแบบไหนดีกระดาษนี้
รู้ แม่ลืมแกะ
นี่นะครับ
รักมากลืมแกะเลย
จมูกก็ได้ รักมากแต่อย่าลืมแกะนะเพราะนี่มันจะมันคือของแก้มนะละทีเอาเอาแว่นขึ้นหน่อย เปลี่ยนบางแว่นมาเป็น ว้ายไม่ดีแต่เนาะว่าแต่
จมูกด้วย
โอ้เอาบอละ อันใหญ่ได้ปะตะเนี่ย ได้ใช่เหรอ อยากได้จมูก
คือแม่มดเลย เอาสวยด้วยล่ะก็ดูแล้วสวยสวยแต่ละคนน่ะนะ
เออ เออสวยไหมสวยไหม
สวยสวยสวย ว้าวว้าว
อันน้อยอันน้อย เรายังไม่หมดนะคะเรายังมีพ็อปเล็กพ็อปน้อยที่เราสามารถติดได้ตามหน้าตา
จริงนะไม่เห็น เห็นอยู่เล่น
นี่นะคะ
ลูกไม่รุ่นเล่นดิ
เออ ป้าป๋าบอกพี่จ๋าเลย นี่นะคะติดแก้มมันก็จะ
เฮ้ยแล้วที่สวย
มันก็จะสวยน่ารัก เราจะไม่เหลือหน้าตาไปถ่ายรูป
เดี๋ยวไว้ไปต่อยหน่อย
โอ้ตั้งแต่โทรศัพท์ไปเลยนะ
ฉันน่ะ
ลองพื้นที่ทามาไม่มีประโยชน์ ลองพื้นที่ทามาจะไม่มีประโยชน์ สีชมพู
อร่อยแล้วป่ะ
เดี๋ยวแล้วเอาหน่อย
เจอตรงนี้เขาหล่น
นี่
เรามาทำอะไรกันนี่
นี่ ผมก็ติดอ่ะอันนี้อันนี้ให้เขาติดคืนสิเอาเร็วๆให้พวกเราติดคืนอ่ะ
รับคืน
ลุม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 
อ่าอ่า
เหลือพื้นที่ให้ท้ายรูปไปแล้ว เออติดเลยติดเลย ไปเลยเขาก็จะมาทำอะไรกันที่ตาติด
นี่แม่เนี่ยไปก่อน
เออ
เอ้า
ได้หมดได้หมดมีอยู่เลยเดี๋ยว
เรา
ติดเลย
ตาตาไม่เห็นโทษนะ
มีหลายสี มีหลายสีผมก็ได้นะครับติดไม่หมด
นี่ค่ะ
ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้อ่ะ เลย
ให้มันเหมือนโรงเรียนนั้นน่ะเก๋
สีฟ้าก็มี
โรงเรียนกุมภาวาน่ะนะ
สีฟ้าก็มี
ก็นักเรียนเขาเยอะเนาะก็
สีฟ้าก็มีหูก็ติดได้นะคะ
โอ้โอ้สว ย ทุกหูเลย
ตุ้มหูก็ติดได้นะคะ
เอ้า
เอาแต่ว่าใครว่ามานั่งกินเดี๋ยวติดนี่กินฟรีอินฟลูเอนเซอร์นะ คอก็ได้นะคะเสื้อก็ได้หมดนะคะได้หมดถ้าสดชื่น แขนก็เอาเอาข้างบนน่ะจะได้ถ่ายรูปสวยๆ อืมอืม อืม ต้องเหลือ
เออ เอาน่ารักเลยเหรอเนาะทำ
น่ารักน่ารัก
น่ารักอยู่
ติดไปเลยนะคะวันนี้เป็นที่รักนะเสื้อ
รับยา รับยาช่องสาม
รับยาช่องสามเสื้อด้วยนะคะเออ ยังไงเราก็บ้าเราก็บ้าไปด้วยกันนี่แหละค่ะ นะ
เพราะคนกลางคนกลาง
เอาเสื้อด้วยนะคะเอาเสื้อด้วยนะคะ
ไข่ปลาร้าก็มีจ้ะ
ไอ้ปลาร้าก็
คนกลาง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหมายถึง ป้าดาวทานเยอะ
เอาดาวมันใหญ่ไว้
ๆทานเยอะไหม
ก็ได้เป็นใส่ลูกนี่ละพาเล่นที่สี่ก็เล่นเขาก็ให้ด้วย
หาเสื้อด้วยนะคะเสื้อด้วยนะคะ ตอนอาบน้ำอย่าจมนะบัดนี้ตอนซักเสื้ออย่าจมนะ อย่างออก ดูสิเออเราต้องมีหลังมือด้วยนะคะค่ะ แม่ นะ อะไรนะวิธีบอกรักพ่อแม่ นี่นะคะ นี่นี่
เขาบอกว่าเกินสามสิบห้ามมาตามวาเลนไทน์ ไม่น่ารักเลยโกโก้
พอดีไม่ได้อายุสามสิบอ่ะ
เนี่ยยี่ใช่เลยเลยแล้ว
สี่สิบอัพ เออพออยู่
ไม่เนี่ยอายุยี่สิบเอง
เออ นี่ เออได้
ซูเปอร์แมน
ก็ได้ ติดติดศอกก็ว่างนะ แขนเกิน เออกล้ามเนื้อก็ว่างค่ะ มาเลยค่ะเอ้
ไอเด็กแสบไอเด็กแสบ
ยกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อก็ว่างค่ะ โชว์ก่อนโชว์ก่อนช่วงนี้ยกเวท เออเอาเลยมาเลยเอาเลย
ด่าว่าท่านได้ร่องแลนเนาะ
ฮะ วิ่งวิ่งลู่ไง
ยังยังยัง ได้ทำไหม เออแต่ว่าต้อง
นี่มันมันดีอยู่ วันนี้ติดให้ตัวเองนะคะรักตัวเองอ่ะพี่ออดวันนี้เราจะต้องรักตัวเองนะคะทุกคน
ตัวเองใช่ไหม
ใช่เราจะต้องรักตัวเองนะไอ้ติด เราต้องรักให้ตัวเอง นี่ เราต้องรักตัวเองนะคะเอาสีสดใสด้วยค่ะเออ
นมนมนม
อืม
นมจากเต้าเรามีฟาร์ม
เออ ฉันเป็นที่รัก
จึ๊บ ของยายดาว
ของ
ของพี่ดาว
ฉันรักฉันรักหูของฉันหูอยู่ไหนฮะ
เออเสื้อ
หู
ข้างบน
หูติดยังไง
นั่นแหละ
ฉันรักหูของฉัน อ่าได้เด้ฉันรักหูของฉันมันติดยัง
ฉันรัก
รัก
ตัวของฉันหมดเลยฉันรักความเป็นตัวตนของฉัน
ดาวดาวดาว น้องหยกขอโทษ นี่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 ดาวดาว
และรักเธอด้วยมวยแค่ดาวดาว
ผมผมก็ติดได้นะคะ
นี่
ดาว
ผม
ดาวดาวดาว
ดาว
ผมก็ติดได้นะคะ
ดาวดาวดาวติดปกเสื้อนะดาว เอ้ย ยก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 
สีไม่เกีกัน
ดาวดาว
แม
ปี
่
กรีก่อนสีชมพูนะจ๊ะคือขี้ห่อนวะ
ปีปีปี ปีปีปี
ต่อกัน
ปีปี
ไปเดี๋ยวเอาตรงกลางเจ้านะ
เอาเอามือนี้ให้หน่อย
เอาแล้วเขาจะปิดจมูกทำไม
เอาใครยังไม่ได้คะใครยังไม่ได้ถูกบอกรักวันนี้คะ อวยพรวาเลนไทน์ในคลิปด้วยค่ะ อวยพรวาเลนไทน์ในคลิปด้วยค่ะ นี่คลิปค่ะ
สวัสดีค่ะวันวาเลนไทน์
อวยพร
ขอบคุณค่ะ
ต้องมีทุกวันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รักนะทุกวัน
ของขวัญจากใจ
รักทุกวันนะคะ every day
every day
แต่วัน นี้วันมาถ่ายรูปค่ะ
love love every day เอาใหม่เร็ว
เอาแล้วเอ็นเจไง
เวลาเขาไม่ร้องอยากร้องอยากร้องแต่เวลาไม่ร้องจะหมดร้อง งง
เก๋เอาไปติดแก้มไปเก๋ดิ นะไปเก๋มาติดติดแก้ม ก็ได้อะ อาร์ พี เก้าสองหนึ่งนี่แหละหวยงวดนี้
ว้าวอาตีมีเบอร์ด้วย
ไป bye bye ค่ะทุกคน Happy Valentine
Happy Valentine ค่ะ บ๊ายบายมีความสุขทุกคนนะคะ
บ๊ายบา ย
รักจุ๊บจุ๊บ
Happy Valentine ค่ะมาเลยมาเลย Happy Valentine นะคะ นะคะ มาหมดทุกคนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รู้สึก
วาเลนไท
รู้สึกอะไรคะรู้สึกเป็นที่รัก
น์
รู้สึกเป็นที่รักของทุกคนนะคะ
ค่ะ รู้สึกเป็นที่รักของทุกคน
Happy happy
อันนี้มีน้องหมีมาถ่ายรูปด้วยนะคะ
happy happy วาเลนไท
Happy Happy Valentine Happy Happy Valentine Happy Happy Valentine
น์ ไทน์
Happy Happy Valentine
วาเลนไท น์
Happy Happy Valentine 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 มีความสุขหลาย ๆ เด้อ Happy Happy Valentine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  Happy Happy เอาอันนี้ อันนี้อะไรของมันคะทำไมมีแหลบ
ไม่รู้
มีกี่เหรอคะ ตัว
โซ่
โบซูอะไรวะ
ที่เดียวกัน
อะตีพิตตี้เล่นทันต้องเต้นตี พิตตี้เต้น ปีวันแห่งรักทุกคนปีค่ะ คนความรักนะ มีใจมีความแท้รักบริสุทธิ์นะครับเราไม่ว่าจะเป็นรักครอบครัวเพื่อนรักแฟนเจ้านายรักทีมงานขอให้ทุกคนเต็มไปด้วยความในวันวาเลนไทน์
ขอฉันจบเหรอลูก รักป้ารักป้า
แล้ว
อ้าวรัก
รักทุกคนไง
สวัสดีค่ะ วาเลนไทน์เห็นไหมลูกเธอจ้อยจ่อย
แล้ว
รักจ่อยตอนนั้น เออ รักน่ารัก ตอนนี้สมบูรณ์
เห็นไหม
เอออันนี้ต้องมันต้องไอ้ไหมมันจะ Happy Valentine ค่ะ
เอาพอแล้ว เอาสีอื่นมีไหมสีอื่นอะไรไหมจอดไม่รู้แล้วแต่
นี่เขาไม่ได้แล้วแต่ เราก็ไปถ่ายที่มักมักคำว่าวาเลนไทน์
สีเหลืองเอาสี นี่คือสีเหลืองกับมาเอาสีสีเลยไหม
งั้นก็ไปกินหวานไปกิน อะไร บางคนก็ไม่ได้อยาก ไม่เออตรงนั้นไม่กินนี่ก่อนไปหลาย ๆ ที่กันแล้วไปอย่าง เอาเขา ตอนแรกว่าจะไปกินได้ที่อยากวันนี้ได้หมดเลย
กี่โมง
บอก
โอ้ขายเร็วนะน้องนะ
นี่
ดาว
Happy Happy Valentine Happy Happy Valentine
นี่พี่ ดาวกางเกงช้างเลยใส่ให้ดูเป็นตัวอย่าง
เอาไปจะขายของ
อุ้ยจะเท่ใช่ปะ เอาใส่จมูกด้วย
ไฮ happy
ห้ามถอดออกนะ เพราะว่าเรา
จ้า
เราเป็นที่รักเพราะว่าไปร้านไหนเขามองหมดเลย
เอาดี ทางเพิ่นไปจะขายของ
Happy Happy Valentine
ไม่เขา
ยกยกขยับมาลูก
เขาไม่เขาว่าผู้เฒ่าศาสตร์
เออ
ยา
หมดไหม
คิดว่าเหรอไออะไรนะ
Happy Happy Valentine
โรงเรียนอะไรเนี่ย
Happy Valentine
แต่ว่า ครู
Valentine
ไม่ใช่
แล้ว
ครูแหม
โอ้เราใช้
ติดติดสติ๊กนักเรียนติดติดสติ๊กเกอร์เออเต็ม
ภาวาภาวา โรงเรียนภาวา
เต็มไปหมดเลย
กลัวเลย
มวยนั่นแหละ สวยอ่ะ
ของ
โอ้เช่นกันกับพี่ดาวมามามา
ทอง ดาวเล็กๆอ่ะ
เอ๊ติดคะแนนได้หลายเนี่ย
มีแต่ความ อย่า
ไปแล้ว จนลุกถูกจนเละ
จนงอ
ถูกจนงอ
งอ จนงอ
จนเละคุณละ
งองอ อยู่ดีไม่ได้ ไม่ถูกมันคือเพราะว่า
ใช่
Happy Happy Valentine
คนเราบอกแล้ว
Happy Happy Valentine Happy Valentine
เอ๊ะ เอ๊ะ
Happy Valentine
ใส่ใส่ใส่นม ใส่เอวใส่เอว ตามให้น่ะ
โอ้
Happy Happy Valentine Happy Happy Valentine Happy Happy Valentine Happy Happy Valentine
Happy Valentine Happy Valentine
Happy Happy Valentine
เย้ เอ๊ะได้เดือนแล้ว
อวยพรวาเลนไทน์หน่อยค่ะ
ให้นั่งหรือให้ยืน
อวยพรวาเลนไทน์หน่อยค่ะ
อ๋อ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะให้รวยๆเฮงๆเป็น
ปังปัง
เออเป็นร้อยร้อยร้านพันร้านเลยค่ะโอปป้า
อวยพรใครเนี่ย อวยพร
อ่า
อีสา นค่ะ
จ้าให้เป็นที่รู้จักเป็นที่รักของทุกคนนะคะ
ปังปัง เออ ให้มีความรักตลอดเวลานะ
รวยๆค่ะ
แต่ละคนไหม
คะ โอป้าอีสาน
นะคะ
สมแล้วที่เป็นแก๊งนี้
โอป้าอีสาน ไม่สวซ่า
โอป้า
สวซ่า โอป้าอีสานเรียนแบบ
โอป้า
<laughs>
ดาวดาวดาว ดาวดาวมองไม่เห็นเลย ใครเป็นดาว ได้ดาวฟิต
ถอดถอดแว่นไหมคะถอดแว่นก่อนนะ
ใช่ ดาวฟิตเออถอดแว่นก่อนทีนี้เอาแว่นสายตามาใส่
เดี๋ยววิ่งสิ อาปิดให้ดาวดาว
เอาติดให้หมดนะ
เริ่มหวานกันหน่อย
หวานหน่อยเออ
เราอยู่ชอบรักเจ็ด
กินด้วยกันบอกเขา
รู้เนอะ สายสายขายไม่
ผิดคาดเลยค่ะ
อันนี้บัตร
แล้วเดี๋ยวใส่แว่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หวานหวาน
ว้าว
รู้สึกคันไหม คันแพ้นะ คันไหม
แค่แค่แค่สติ๊กเกอร์
เออ ไม่
ได้วืบวืบวืบไปสั่น
ไม่ ไม่เป็น เป็นทุกอย่างแพ้